สำหรับในเรื่องของการเงินเนี่ยนะแหมมันก็มี สิ่งที่ให้ถูกโฉลกอยู่มากมายนะครับแต่สำหรับคลิปนี้เรามาคุยกันเรื่องธนาคารที่มันนะถูกโฉลกกับตัวคุณนะครับเรามาดูกันเนาะว่าอะไรหรือธนาคารไหนเนี่ยนะครับที่ว่ามันแมทช์กับคุณ เคล็ดลับเสริมดวงการเงินสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับเอามาดูกันนะเขาบอกว่า แนะนำนะว่าไม่ควรฝากเงินกับธนาคารที่มีสีฟ้า หรือสีน้ำเงินนะครับแหมพูดแค่นี้ก็คงจะรู้แล้วนะครับนะก็เรียกว่าเพราะว่าจะทำให้การเงินของคุณเนี่ยนะเก็บเงินไม่อยู่นะและควรฝากเงินกับธนาคารที่ใช้สัญลักษณ์ที่เป็นสีม่วงนะหรือว่าเป็นสีม่วงแหละเป็นสีโดดเด่นของเขานะครับนะซึ่งจะเสริมนะเขาเรียกว่าเสริมดวงผู้ที่เกิดวันอังคารให้มีเงินเก็บ เพิ่มขึ้นอยู่ตลอดเวลานะครับนะแต่ถ้าคุณอยากให้เงินเข้าๆออกๆเนี่ยนะครับเยอะๆเนี่ยนะแนะนำนะธนาคารที่มีสีส้มแล้วก็สีเหลืองแก่นะครับนะ ลองเลือกธนาคารดูที่ว่าอาจารย์ได้แนะนำไปนะครับก็จะเสริมนะเขาเรียกว่ามันก็เสริม เรื่องเงินเรื่องทองของเราให้ดีขึ้นนะครับ ขอบคุณที่ตามรับฟังคลิปครับผม